คุณบ้าหรือเปล่าเอากาแฟไปปลูกที่ราชบุรี ภาคเหนือภาคใต้เนี่ยมันเป็นกาแฟ แต่ทำไมภาคกลางไม่มีกาแฟ ผมอานนท์พรหมแสงใส คุณบ้าหรือเปล่าเอากาแฟไปปลูกที่ราชบุรี ผมก็มองว่าภาคเหนือภาคใต้เนี่ยมันเป็นกาแฟ แต่ทำไมภาคกลางไม่มีกาแฟ ก็เลยเข้าไปดูในภูมิศาสตร์ของจังหวัดราชบุรี คือว่าระดับน้ำทะเลใกล้เคียงกับทางภาคใต้ แล้วก็อุณหภูมิเนี่ย ถือว่าไม่ร้อนไม่เย็น ความชื้นก็ไม่หนักไม่เบาครับ พอใช้ได้ก็เลยตัดสินใจที่จะเอามาลองดูครับ การปลูกง่ายนะครับ คือกาแฟเนี่ยมันเป็นลักษณะของวัชพืชชนิดหนึ่งนะครับ มันจะอยู่อ้างอิงกับต้นไม้ มันจะมีร่มนิดๆ มีแสงประมาณ 20-30% มันก็ไปอยู่ของมันได้นะครับ ของผมเนี่ยก็เป็นลักษณะของผสมผสาน เช่นในป่านี่นะฮะ ในศาสตร์พระราชาของเราก็คือ ปลูกทุกอย่าง ที่อยู่ในไร่ กินได้ทุกอย่าง แล้วก็เหลือก็ขายแบ่งปันไปนะครับ เป็นผสมผสาน ในไร่นี้จะมีตั้งแต่กาแฟโกโก้อะโวคาโด ขนุนทุเรียนเงาะ แล้วก็ไม้พยุงพยอมสักยางนามะค่าโมง รวมทั้งการประมงด้วย การให้น้ำเนี่ยนะครับ คือช่วงประมาณสัก ธันวามกรากุมภามีนา4 เดือนเนี่ย ถ้าเราต้องการผลผลิตที่ดีก็จะต้องมีการ ให้ความชื้นมันสม่ำเสมอ เช่น อาทิตย์ละครั้ง หรือถ้าขยันหน่อยก็อาทิตย์ละ2 ครั้ง หรือถ้ามีฝนตกมาอาทิตย์ละครั้ง มันก็อยู่ของมันได้นะครับ การให้น้ำ ผมบอกว่าทำไมต้องเป็นส่วนผสม การที่เราจะให้ความชื้นกับขนุน กาแฟเราก็ได้ การที่เราจะให้ความชื้นหรือให้น้ำมะม่วง กาแฟเราก็ได้ เพราะฉะนั้นทำให้เกิดความชุ่มชื้นในดินเนี่ยจะดีที่สุดครับ กาแฟจะมีตั้งแต่ตุลานะฮะ มันอยู่ที่ ปริมาณน้ำฝนว่าปีนั้นมันเยอะมากน้อยแค่ไหน แต่ถ้าเกิดว่าอยู่กลางๆเนี่ย มันจะเริ่มสุกปลายตุลา ก็คือเป็นเนี้ยเขาเรียกว่าเชอรี่นะครับ ก็เวลาเราเก็บเนี่ยเราจะต้องใช้เชอรี่เนี่ยเป็นหลัก ก็คือต้องแดง แล้วก็ ความสมบูรณ์ของมัน รสชาติของมันจะอยู่ หลังจากที่เราทดลองปลูกนะฮะโดย ในระยะเวลา1 หรือ 2 ปีเนี่ย ปรากฏว่ากาแฟมันอยู่ได้ปลูกทิ้งเอาไว้เลยฮะ2 ปีปลูกทิ้งไว้เลย เอ้า กลับกลายเป็นว่าปีที่2มาดูปรากฏว่ากาแฟยังอยู่ที่เราเห็นอยู่เนี่ยนี่คือกาแฟเมื่อปี 50 ครับเริ่มศึกษาในเรื่องของรสชาติ ว่า มันจะสู้ทางภาคใต้ได้ไหม เฮ้มันจะรสชาติมันจะได้เหมือนทางภาคเหนือไหม ก็เลยต้องเอามาคั่วเอามาตากเอามาบดเอามาชงกินเอง ระยะเวลาเกือบ3 ปีเนี่ย กินไปเรื่อยๆฮะเราให้พักพวกมากินนู่นนี่นั่นนะฮะ ปรากฏว่าได้รับการคอมเมนต์จากทาง ผู้เชี่ยวชาญหลายกลุ่มนะครับว่ารสชาติได้ เอกลักษณ์ของที่นี่นะฮะก็ถึงจะบอกว่าเป็นกาแฟ2ภาคด้วยซ้ำไป คือ1รสชาติของคาเฟอีนเนี่ย after taste ปรากฏว่ามันได้ทั้งกาแฟอาราบิก้าและโรบัสต้า ความหอมละมุนขึ้นมา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็เลยนำสูตรของเราเนี่ยเอามาเป็น signature ของไร่ โดย ใช้ส่วนผสมของอาราบิก้าและโรบัสต้า เพื่อให้มัน soft ลงครับ ประเทศไทยไม่พอทานไม่พอบริโภคภายในประเทศต้องนำเข้าจากต่างประเทศเช่นหลักๆก็คือ เวียดนาม ล่าสุดที่ผมเข้าไปดูนี่นะครับ นำเข้าจากต่างประเทศร่วม 50,000 ล้านนะฮะ 50,000 ล้าน ที่นำเงินที่เอาเงินของเราเนี่ยไปจ่ายเขาเนี่ยแต่ถ้าเกิดทำไมเราไม่มาช่วยกันปลูกกาแฟซะแล้วก็คำของเรานี่ทำส่งออกซะ ถ้าอยากจะทำกลุ่มก็ทำได้หรือถ้าอยากจะมารวมกลุ่มที่นี่ก็ยินดีให้ความร่วมมือเต็มที่ครับมันจะเป็นอนาคตของลูกหลานกาแฟเป็นมรดกได้เพราะอายุให้ผลผลิตตั้ง50 ปีขึ้นไป โกโก้เช่นกันและผลไม้เช่นกันเพราะฉะนั้นวันนี้เราอยู่เรามีแรงอยู่ปลูกไปเถอะครับแต่วันข้างหน้าเราไม่อยู่ก็เป็นมรดกให้ลูกหลานเราได้ครับผม